สวัสดีครับ วันนี้ครูพงษ์พาเพลิน จะมาเที่ยววัดเก่าแก่ ที่ชื่อฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยครับ นั่นก็คือ วัดชัยชนะสงคราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันง่ายๆว่า วัดท่าแคครับ อยู่ตำบลเชียงเงิน อำเภอเมืองตากนี่เองครับ วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ราวปีพศ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด ครับ เดิมทีบริเวณนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ใช้เป็นที่ตั้งป้อมปราการ คูเมือง เพื่อป้องกันรุกรานจากพม่าครับ เลยตั้งชื่อว่า ชัยชนะสงคราม เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะในครั้งนั้น ถ้าเราเข้ามาในวัดแล้ว เราจะเจอกับพระประธาน หลวงพ่อโต ปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย และยังมีพระพุทธรูปเก่าแก่เนื้อทองสำริดสององค์ ที่ชาวบ้านเรียกขานว่า หลวงพ่อสองพี่น้องครับ ที่นี่มีประเพณีเก่าแก่ที่น่ารักมากครับ ในช่วงวันสงกรานต์จะมีพิธีถวายหอมแดงทอด และร้องเพลงเสี่ยงทายถวายหลวงพ่อโต เป็นวิถีวัฒนธรรมที่หาชมได้ยากแล้วครับในสมัยนี้ ถ้ามีโอกาสผ่านมาจังหวัดตาก อย่าลืมแวะสักการะหลวงพ่อโต ที่วัดชัยชนะสงคราม เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อมีความชัยชนะทุกอย่าง และสัมผัสบรรยากาศสงบเงียบ แบบวิถีชาวบ้านตากแท้ๆเลยครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม คลิปของครูพงษ์พาเพลิน จะมีเรื่องและสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ เพื่อชมคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ